ฟังทางนี้หน่อย นักกิน วันนี้ลาลิลูจะมาแปลงร่างตุ๊กตา LOL ให้กลายเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดสุดโปรดของคุณกัน อย่าพลาดเชียวล่ะ มาเริ่มจากเบอร์เกอร์ LOL ก่อนเลย ตัดโฟมแต่งหน้าครึ่งหนึ่ง ทำพื้นผิวให้เรียบ ร่างรูป และตัดออกมาเป็นหลุมสำหรับคอ ส่วนครึ่งบนของเบอร์เกอร์เสร็จแล้ว ทำส่วนเปิดขาด้านล่าง ตุ๊กตาเกือบจะแปลงร่างเป็นเบอร์เกอร์สำเร็จแล้ว ผสมสีให้ได้เฉดสีที่ใช่ และระบายทั้งสองครึ่ง ทำเมล็ดงาดำจากกระดาษโฟม โปรยลงบนด้านบนด้วยมัน ทำแป้งจากดินเบา ความลับของเบอร์เกอร์อร่อยๆก็คือ ชิ้นเนื้ออร่อยๆที่มีขนมปังดีๆโปะด้านบนนั่นเอง ทำแผ่นชีสบางๆออกมา วงกลมสีแดงกลายเป็นแผ่นมะเขือเทศชวนน้ำลายสอ ตัดใบผักกาดหอมจากกระดาษโฟม วาดเส้นใบ เติมใบไม้ ใช้ไม้จิ้มฟันทำธงลาลิลู ทำกิ๊บติดผมรูปขนมปังเบอร์เกอร์อีกอัน เบอร์เกอร์ LOL ดูน่าอร่อยจัง ทั้งคู่เริ่มหิวและตัดสินใจทานอาหารกลางวันกัน ฉันขอเบอร์เกอร์ พิซซ่าสักชิ้นก็ดีเหมือนกัน อืม เบอร์เกอร์นี้อร่อยจัง มาทันเวลาพอดี โอ้ไม่นะ จะต้องวิ่งแล้ว และหนูน้อยคนนี้ก็แปลงร่างเป็นมันฝรั่งทอด เอาผมหยักโศกสีทองออก ทรงผมมันฝรั่งทอดเข้ากับเธอมากกว่ากันเยอะ คลุมศีรษะด้วยดินเบาสีเหลือง และเติมมันฝรั่งทอดไปทีละอันทีละอัน ลิปสติกของเธอควรเป็นสีเดียวกับสีซอสมะเขือเทศ ติดฉลากมะเขือเทศเล็กๆ เข้ากับหลอดดูด คลุมตรงปลายด้วยกาวร้อน ระบายด้านล่างเป็นสีเดียวกับฝา กิ๊บติดผมซอสมะเขือเทศ เป็นเครื่องประดับที่ perfect สำหรับผมทรงนี้เลย และกล่อง McDonalds ก็เป็นชุดที่เข้ากันเลยกับมันฝรั่งทอด ระบายรองเท้าสีแดงและเชือกด้วยสีอะคริลิก หั่นฟองน้ำแต่งหน้าเพื่อทำมันฝรั่งทอด ระบายพวกมันเป็นสีเหลืองและเทใส่ลงในกล่อง เวนดี้และจอร์จกำลังเลือกอยู่ว่าจะสั่งอะไรกันดี มันฝรั่งทอด ขอซอสมะเขือเทศเยอะๆนะ ฉันจะสั่งให้เดี๋ยวนี้เลย โอ้พวกเขามาส่งเร็วจัง
Wow.
แถมได้เยอะด้วย บางทีอาจจะลดราคาละมั้ง อย่ากัดฉันนะ ของเล่น Happy Meal พวกนี้เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าไหม พวกเขาทานมันฝรั่งทอดไปหมดเลย และเพิ่งสังเกตได้ในตอนท้ายว่ามีตุ๊กตา LOL ซ่อนอยู่ข้างใน เบอร์เกอร์ LOL และมันฝรั่งทอด LOL เริ่มแจกใบประกาศ McDonalds อย่างน้อยงานนี้ก็ไม่มีใครมากัดพวกเขาแล้วนะ มาทำชุดป๊อปคอร์นสำหรับเด็กชาย LOL กัน ติดแผ่นกระดาษโฟมใหญ่กว่าสองชิ้นเข้าด้วยกัน และเติมชิ้นที่เล็กกว่าด้านข้าง ทำส่วนบนให้ดูเหมือนคลื่น วาดแถบสีแดงลงบนกล่อง ตกแต่งมันด้วยฉลากป๊อปคอร์น เอาสไตโรโฟมชิ้นเล็กๆมา และระบายพวกมันให้ดูเหมือนป๊อปคอร์น เทใส่ลงข้างใน ใช้มีดตกแต่งตัดแว่นออกมาจากกระดาษแข็งสีขาว ระบายกรอบเป็นสีดำ และทำเลนจากแผ่นแฟ้มพลาสติก ฉันพร้อมจะดูหนังสามมิติแล้ว มาทานป๊อปคอร์นกัน สาวๆพยายามจะเอาป๊อปคอร์นเล็กๆนั่นจนโซฟาพลิกคว่ำไป โอ้ไม่นะ พวกเราทำหกไปหมดเลย พวกเราต้องทำความสะอาดโรงหนังของพวกเราแล้ว ยินดีต้อนรับสู่พิซซ่า LOL แขก วี ไอ พี ที่ร้านอาหารอิตาเลียนทุกแห่ง ตัดมุมจานพลาสติก ร่างเส้นด้านในและตัดเป็นรูออกมา พอดีเป๊ะเลย คลุมมุมด้วยดินเบา ไม่มีใครชอบแป้งดิบหรอก เพราะงั้นระบายสีให้พิซซ่ามีขอบกรอบๆอร่อยๆ ใช้น้ำยาทาเล็บสีแดง คลุมฐานด้วยซอสมะเขือเทศ ปล่อยให้น้ำยาแห้งก่อน มาเลือกท็อปปิ้งกัน ตัดส่วนผสมจากผ้าสักหลาด ชีสมอสซาเรลล่าเยิ้มๆ เปปเปอโรนี เครื่องเทศอิตาลี และเมล็ดพริกไทย ตกแต่งลงไปด้วยใบโหระพา ทานให้อร่อยนะ เทศกาลพิซซ่าขนาดยักษ์กำลังจัดอยู่ในเมือง เร็วเข้ามาลองชิมทุกอย่างกัน ตุ๊กตา LOL พยายามจะเรียกลูกค้า โอ้ คนสวย ชุดสวยจังเลย เชฟชาวอิตาลีรักชุดของตุ๊กตาเลย มันเป็นสูตรที่ perfect เลย ดูแป้งกรอบนี่สิ ให้ฉันไปกับเธอนะ มิสพิซซ่าเจ้าเสน่ห์ แถบโฟมยางยืดหยุ่นจะช่วยให้เราทำซูชิ LOL ได้ ทำให้มันเป็นทรงวงกลม ดูเหมือนข้าวนิ่มๆเลย ทำรูเปิดขาสองรู ใส่ชิ้นส่วนลงไป ถอดหัวออกและตัดรูสำหรับคอ คลุมมันด้วยแถบกระดาษโฟม ดูเหมือนสาหร่ายแห้งเลย ทำเส้นด้วยดินบาง ตัดพวกมันเป็นชิ้นเล็กๆ ให้ดูเหมือนเมล็ดข้าว เมื่อโรลเต็มไปด้วยข้าวแล้ว ก็เหลือแค่ต้องใส่ไส้เท่านั้น ชิ้นแซลมอนสดๆแสนอร่อย อันนี้อันหนึ่ง แตงกวาหั่น อีกสองอัน และของอย่างที่สามคือ ไข่ออมเล็ตญี่ปุ่น ตกแต่งโรลด้วยไข่คาเวียร์สีแดง ทำตะเกียบจากไม้จิ้มฟัน ตกแต่งศีรษะด้วยผ้าคาดศีรษะสีแดงแบบโบราณ หืม ฉันสั่งอะไรดีนะ เอาโรผักก็แล้วกัน พวกเขาทำกันเร็วจัง ลองทานดูสิ โรผักเนี่ยอร่อยจังเลย โรนี้ดูแปลกๆจัง ทำไมถึงมีตะเกียบอยู่ด้วยล่ะ ฮิฮิ เธอซ่อนตัวในโรผักของฉันไม่ได้นะ หนูน้อย LOL แซลมอนและไข่ออมเล็ตทำให้รู้หมดแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาของฮอทดอก ตัดไส้กรอกใหญ่ๆจากกระดาษโฟมสีแดง อย่าลืมทำรอยเปิดสำหรับมือและใบหน้าด้วยล่ะ มัดส่วนปลายของด้านบนไส้กรอกด้วยสายรัดซิลิโคนสีใส จากนั้นก็เล็มมันออก เอาตัวอักษรพลาสติกมา แล้ววาดเส้นแนวตั้งตรงกลาง ตัดมันครึ่งหนึ่ง และทำรูเปิดสำหรับแขน ระบายพวกมันให้สีเหมือนขนมปังกรอบๆ เติมผักกาดขาวสดๆลงไปบนฮอทดอก ตัดมัสตาร์ดจากผ้าสักหลาด อืม ดูน่าอร่อยจังเลย เพื่อนฮอทดอกสองคนกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ อุ๊บ เจ้าหมาตัดสินใจไล่ตามลูกบอลไป ฮ่องฮ่อง ฮ่าฮ่า เจ้าสุนัขคงจะคิดว่า แปลกจัง ฮอทดอกพวกนี้ใหญ่มาก แต่กลิ่นไม่เหมือนอาหารเลย เมนู LOL ของเรายังมีไอเทมพิเศษอีกหนึ่งชิ้น ทำกระทะจากแผ่นจานพลาสติก ระบายด้านในด้วยสีอะคริลิกสีเงิน ทีนี้พวกเราก็มีฝาครอบ non-stick แล้ว ระบายด้านนอกสีแดง เอาฟันออกจากส้อมพลาสติก ระบายตรงด้ามจับด้วยสีอะคริลิกสีแดงและเล็มมัน ติดชิ้นส่วนเข้าด้วยกันทำเป็นกระทะ เหล่าตุ๊กตาเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเวทมนต์กัน ทำรูปทรงไข่สองฟองจากผ้าสักหลาด ทำรูเปิดสำหรับใบหน้า ยัดไส้ข้างในด้วยนุ่น ว่าชุดที่สองมันจะมีรูปทรงเหมือนไข่ดาวที่มีขอบไม่เท่ากัน เย็บแบบเดียวกัน ทำไข่แดงจากผ้าสักหลาดสีเหลือง และติดมันลงไป พวกเราเหลือแค่ต้องเพิ่มเบคอนกรอบๆเท่านั้น ติดสติกเกอร์ที่มีรูปเบคอนลงไปบนแผ่นกระดาษโฟม วู้ฮู้ฉันพร้อมจะทำอะไรอร่อยๆแล้วล่ะ เจ้าไข่กระโดดลงไปในกระทะ และแปลงร่างตัวเองเป็นไข่ทอดแสนอร่อย พร้อมเบคอน ทานให้อร่อยนะ ก่อนคุณจะเริ่มหิว กดไลค์วิดีโอนี้สิ กดติดตามลาลิลู และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา
Hello.